สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมช่าง X ร้าน Smile IT Service ครับผมวันนี้ก็มาเปลี่ยนคีย์บอร์ด งานเปลี่ยนคีย์บอร์ดให้ลูกค้าครับผมวันนี้ก็มีปุ่ม A Q Z กดไม่ได้นะครับ ก็มีปุ่มอื่นๆด้วยครับ ก็ลูกค้าก็มา ให้ทำการเปลี่ยนให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมวันนี้ ลูกค้าท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับคีย์บอร์ดสามารถให้ทางร้านมาตรวจเช็คเบื้องต้นได้นะครับผมถ้าเป็นที่คีย์บอร์ด เปลี่ยนแบตเสื่อมก็มาตรวจเช็คได้ครับผม ร้าน Smile IT Service ตอนนี้ก็เปิดปกติครับผม 5 สาขาครับผมมี Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าว เดอะมอลล์บางกะปิ Mega Bangna สำนักงานใหญ่อยู่ประเวศครับผม ไอฟิลบางนา ลูกค้าท่านใดสะดวกก็สามารถใช้บริการได้นะครับผม ก็คีย์บอร์ดเก่าลูกค้าครับ นี้จะมีการปุ่มกดไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้ก็สามารถ มา ให้ตรวจ test เบื้องต้นได้ครับ สำหรับผมวันนี้ช่างเอ็กซ์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ